ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับผมครับสาระความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูครับสำหรับมือใหม่ครับผม มื้อนี้ผมสิมาบอกวิธีแก้หนูกัดลูกครับ ว่ามีวิธีแก้แบบใดเฮ็ดแบบใดแหน่เนาะครับ มีจักวิธีแหน่ ลองมาฟังเบิ่งครับผมสำหรับมือใหม่ครับ วิธีที่หนึ่งครับ เราต้องไปซื้อหนูสองเดือน ถึงสองเดือนครึ่งครับประมาณนี้ครับ มาเข้าคู่กันไว้ครับผมตั้งแต่น้อยๆครับ บ่ต้องใจร้อนครับผม เราถึงสิได้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ก็คือซื้อหนูสองเดือนสองเดือนครึ่งมาเข้าคู่กันไว้หนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าหนึ่งต่อสองก็แล้วแต่ครับผม มันสิเฮ็ดให้หนูชินกันตั้งแต่น้อยๆครับผม เขาสิชินกันตั้งแต่น้อยๆครับบ่ร้าย บ่กัดลูกครับผมออกลูกมาก็สิได้ลูก เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่คือ วิธีแรกๆเลยครับ ที่คนเลี้ยงหนูใช้อยู่ครับผม นี่แหละครับผมคือวิธีที่หนึ่งครับซื้อหนูสองเดือนสองเดือนครึ่งมา มาเข้าคู่กันไว้ครับผม นี่ครับที่วิธีเพิ่นใช้อยู่ครับคนเลี้ยงหนูทั่วๆไปใช้อยู่ครับก็คือวิธีนี้ครับ วิธีที่สองครับผม ก็คือเราซื้อหนูใหญ่มาแล้วสิแก้จั่งใดครับ วิธีที่สองนี่ก็คือ ต้องแยกคอกครับผม แยกคอกครับ แยกคอกก็คือเราได้หนูใหญ่มาครับซื้อหนูสี่ห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนก็แล้วแต่ครับผมได้หนูใหญ่มาพร้อมผสมมาเลย ย้านมันกัดลูก เราสิเฮ็ดจั่งใดครับเราก็ต้องแยกคอกล่ะครับ แยกคอกก็คือเอาลงผสม มื้อหนึ่งแล้วอีก สิบมื้อหรือว่า สิบสี่มื้อเราก็สังเกตหนูว่าหนูมันอ้วนท้องมันอ้วนผิดปกติบ่ตัวเมียจับหางยกเบิ่งว่าเห็นนมบ่ หรือว่าเราเป็นมือใหม่เราบ่กล้าจับหนูเราก็สังเกตเบิ่งหนูครับว่าท้องมันบวม มันสมบูรณ์กว่าผิดปกติบ่ครับบัดนี้เราก็ มาจับแยกครับคันรู้ว่าหนูท้องแล้วเราต้องต้องจับแยกออกไป ไปคลอดครับผม เตรียมบ่อคลอดครับ บ่อคลอดนี่ก็ต้องใส่ที่หลบให้เขาครับถ้าอยากได้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือใส่ที่หลบครับ คันบ่มีที่หลบนี่ก็ยังกัดอยู่ครับ คันตัวใดร้ายครับตัวเมียตัวใดร้ายยังกัดอยู่คันเราอยากได้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือใส่ที่หลบเข้าไปครับให้เขาอยู่ข้างในนั่นครับเวลาเราให้อาหารเขาจะบ่เห็นเรา เขามีหน้าที่คือคลอดอย่างเดียวครับ ทีนี้คลอดได้ประมาณสิบมื้อ เราก็เอาที่หลบออกครับ เพราะว่าลูกเขาจะดำจะใหญ่แล้วครับจะบ่มีโอกาสกัดลูกแล้ว เราค่อยยกที่หลบออกครับ ยกที่หลบออกก็คือให้เขาได้ชินกับเราครับเวลาเราให้อาหารให้น้ำเขาให้เขา ให้ลูกเขาใหญ่มาเขาสิบ่ได้ร้ายครับ นี่ครับวิธีที่สองครับสำหรับผู้ใดได้หนูใหญ่มา วิธีที่สามก็คือ หนูเชื่องครับเฮ็ดให้หนูเชื่อง เราซื้อหนูมาเราก็ต้องหาตัวเชื่องๆครับอย่าให้แบบโดดขู่ร้ายแบบขู่ขู่แบบกระโดดกระโดดนะครับก็คือได้มาคือกัดแน่นอนครับหนูตัวแม่ร้ายนี่กัดแน่นอน เวลาเราไปซื้อหนูใหญ่มาเราก็ต้องเลือกครับตัวใด บ่ร้ายครับตัวใดเชื่องๆบ่กระโดดแต่ก็ขู่อยู่แต่ก็บ่กระโดดใส่คนนะครับคือเว้าง่ายง่ายก็คือเฮ็ดเลือกให้เชื่องที่สุดนะครับ หรือว่าคันเราเลือกบ่ได้เราก็ เราก็ต้องมาแยกคอกคือจั่งผมว่า คือวิธีที่ผ่านมา นี่ครับเฮ็ดให้แม่เชื่องครับตัวแม่เชื่องเท่าใดแฮ่งดีครับลูกออกมาได้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวแม่เชื่องครับ ผมใช้วิธีนี้ก็คือนี่นะครับผมใช้วิธีนี้อยู่ครับเวลาผมไปซื้อหนูมาตอนนี้ผมมีหนูแล้วผมก็ซื้อเวลาผมซื้อผมสิบ่ซื้อหนูใหญ่ครับผมสิซื้อหนูประมาณสองเดือนสองเดือนครึ่งมาเข้าคู่ไว้ครับแล้วเราค่อยเลือกเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ นี่ครับมันสิบ่ได้กัดลูก แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ผมใช้วิธีคือตัวแม่ผมที่ผมเลี้ยงอยู่นี่ในฟาร์มผมนี่ผมสิเฮ็ดให้เชื่องหมดทุกตัวเลยครับ เฮ็ดให้เชื่องหมดทุกตัวครับเชื่องหมดทุกตัวแปลว่าหยังก็คือบ่แม่นว่าเชื่องแบบให้อุ้มได้หมดทุกตัวเดะครับ เชื่องก็คือย่างเวลาเราเปิดเบิ่งก็คือบ่โดดขู่ บ่โดดกัดบ่ขู่นะครับ เฮ็ดให้แม่เชื่องครับตัวแม่เชื่องได้เท่าใดแฮ่งได้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือนี่ครับเทคนิคที่ผมเลี้ยงอยู่คือตัวแม่เชื่องครับแต่ตัวผู้นี่ ผมเลี้ยงแฮ่งร้ายแฮ่งดีครับผมใช้เทคนิคนี้เลยครับผม ตัวผู้นี่แฮ่งร้ายแฮ่งดีครับ ตัวแม่เชื่องมันสิยอมตัวผู้ครับผมมันสิได้ลูกเร็วครับ แล้วก็ตัวผู้ร้ายนี่มันสิคุมเชิงตัวแม่ครับแฮ่งเฮ็ดให้ลูกได้ลูกเร็วครับ ผมใช้วิธีนี้อยู่ครับในฟาร์มผมครับ ผมสิเฮ็ดตัวแม่เชื่องทุกตัวครับ แล้วตัวผู้นี่ ผมสิเฮ็ดให้ร้ายทุกตัวเลยครับแฮ่งร้ายแฮ่งดีครับตัวผู้ผู้ใดมีตัวผู้ร้ายนี่แฮ่งดีครับ นี่คือเคล็ดลับเลยครับผมที่ผมใช้อยู่ครับ <laughs> ได้ลูกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าตัวแม่เขาเชื่องเขาสิดูแลลูกดีครับเขาสิบ่กัดลูก นี่แหละครับผมผมมีสาระความรู้ เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูมื้อนี้มาฝากก็คือวิธีแก้หนูกัดลูกครับที่ผมใช้อยู่นะครับ แต่ว่าบางฟาร์มเพิ่นก็ ใช้วิธีของเพิ่นครับแต่ว่านี่ผมเอามาฝากมือใหม่ครับลองไปปรับใช้เบิ่งครับผม มื้อนี้ผมก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูมาฝากเท่านี้ครับผม รอเบิ่งคลิปหน้าครับว่าผมสิมีสาระความรู้อิหยังมาฝากอีกครับ คันผู้ใดอยากรู้เรื่องอิหยังเกี่ยวกับหนูก็ลองไปหาเบิ่งคลิปครับผมที่ผมโพสต์อยู่ใน เฟสบุ๊ค ผมหรือว่าอยู่ในวิดีโอใน เฟสบุ๊ค ครับผม อยากรู้เกี่ยวกับหนูกัดลูกหนูบ่ออกลูกหนูเป็นโรคอิหยังแหน่มีทุกอย่างครับ สาระล้วนๆครับ ที่ผมเอาลงไว้ก่อนนั้น รอเบิ่งคลิปหน้าครับผม ฝากติดตามผมนะครับ หนูนาดอนอุดม ฟาร์ม จำหน่ายอุปกรณ์ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าแปด ศูนย์สองเจ็ดห้า ขายของจักหน่อยหนึ่งครับผม มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม รอเบิ่งคลิปหน้าครับ ว่าผมสิมีสาระความรู้อิหยังมาฝากพี่น้องอีกครับผม มีแน่นอนครับผม มื้อนี้ก็หวัดดีครับ